นี่นะ อ๋อ พอ อืม เดี๋ยว
ลงนี่ลงไม่ใช่
หืม
ใช่
พูนพูนอยู่พูน พูนเอออยู่พูน
อยู่พุ่น
อ่ะ สบายดีทุกคน สบายดียามเช้าๆเด้อ ถือว่ามื้อนี้มายามมองใส่ตั้งแต่เมื่อวานนี้ทุกคนเด้อ แต่ถึกจักบ่ถึกบ่ฮู้เด้อ ลองไปยาม เอิบอ่าโตทางนี่ ดินเจือนทุกคนเด้อ ตาข้าวมันตกแห้งมันเจือนเลยโอ้มันกงหมอกงไหม
มองน้อยจะใส่ใช่มองน้อย
ฮะ เด้นี่
มองใหญ่จะได้
มองใหญ่ใช่อยู่พู เด้มองใช่
ลงลงเบิ่งเขาสิจับนี่
อ่ะสบายดีสาวอุ่น
สบายดีถือถังเกียว
<laughs>
ก็ว่าสิลงเกี่ยวข้าว
มายามมองกับสาวอุ่นมาเนี่ย ตะบิดนั้นเพิ่นว่าสิใส่เองนะมองน้อยนี่
ขาเกี่ยวข้าวแล้วบ่ได้ใส่
เพิ่นคาเกี่ยวข้าวแล้วบ่ได้ใส่ อ่ะเดี๋ยวลองยามมองก่อนทุกคนเด้อมองก่อน อ่ะได้บ่ได้ก็ไปลุ้นนำกันนะโอ้ปลา แต่เมื่อวานนี่ใส่กับลุงพอเคนแต่น่าจะเพิ่นกู้ก่อนนั่นแหละเพราะว่าเพิ่นนอนนาเพราะว่าเฮาก็มาแต่เช้าอยู่แต่ข้าไปซื้ออัน แนวกินแนวหยังแน่นะ อ่ะมานี่ เดี๋ยวยามมองก่อน เดี๋ยวนะมันเลย ถึกจะบ่ถึกละเอ้ป่า เด้โอ้ย นี่ได้แล้วนี่อืม <laughs> กูจะตักอันตักนึงบ่
จักแล้ว
น่าจะตักนึง โอ้ยหนาวดิพี่น้องเอ้ย มองมันจมว่ะ นี่ถึกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ นี่นะโอ้ป่ายังงามๆอยู่ ถือว่าบอนเฮาใส่นี่ก็เลิกอยู่ เพียงเอิก แล้วก็บอนนี่ก็เพียงแอวนี่ ก็ใส่น้ำเลิกหลายก็บ่ได้ดอกเพราะว่ามองเฮามัน มองน้อยนี่ มันจะตัวงามๆ พุ่นละใส่ ฮอดฮอดแค่นั้นซื่อๆเพราะว่ามองบ่ได้ยาวบ่ได้ อ่ะเดี๋ยว หามองไปได้เลย <laughs> ลุ้นนำกันว่ามันสิได้จักโตมองตัวนี้ แต่ตอนนี้หนาว นี่ โอ้ได้ปลาเค็งเลย ก่อนสุดๆมันได้ปลาเค็งนะ โอ้ตัว ตัวบ่เท่าใส่นี่มีคนเคยใส่แล้ว เพราะว่าหลักมองเก่าเขาได้นี่เขาเสียบใส่นะ เด้ ตัวอยู่ในนี่เนี่ย เนี่ย โหลดแน่พี่น้องเอาแบบ มองเขาแบบมันน้อยนะ ปลาใหญ่กว่ามองอีกจังวะ นี่มันเกาะแถวขี้มันเองนะเด้ มีกินก็ยามไปก็โหลดไปนะเพราะว่ามัน บ่ค่อยตายเด้ เพราะโตมัน มันเป็นลายเพราะว่าโตตายถือกระปูกัดซื่อๆโตแต่ปลาเค็งตัวเดียวนั่นตาย อ่ะเดี๋ยววันนี้มายามเบิ่งมองอัน ชิ้นใหญ่ๆนะเขาว่ามันถึกนะ อ๋อมีแต่ใบตองถึกอยู่บ่ บ่มีวี่แววอีสังเลย น่าจะบ่ถึกก็บ่จัก เออบ่แพ้มองน้อยซ้ำ มองใหญ่บ่ทำงาน
ใส่น้ำมันตื้นโพด
หึ ตื้นบ่ บ่ถึกเลย บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ยมองใหญ่นี่ มีแต่ได้ใบตองพอเต็มหมด กันกับว่าเฮาขยับไปบนอาหารน่าจะได้บ่จักบ่นี้บ่เลิกอะไรนะเฮ้ย บ่ได้เลิกของบ่นี้ อยู่พุ่น วันนี้บ่ได้เลิกบ่บนคดนี่ หรือบ่ได้เลิกเขาว่าเป็นอันหากไม้ใหญ่อะ อยู่พุ่นบ่ ฮะ อยู่พุ่นอะไร เออ มันเป็นถ้ำเลยนะมันเลิกขนาดเขาอะนะแต่ไผกะ บ่ได้กล้าไปใส่ดอกเฮาก็คือว่านั่นแหละเนาะมันเลิกหลายเฮาก็ย้านคือกันนั่นแหละ ย้านมองคลองอิหยังนะ เฮาเคยใส่มองเทื่อหนึ่งเด้อ ใส่แล้วมันคลองตีนหั้นนะแบบบ่ได้ใส่ กระตุกแบบบ่ได้ใส่จังนั้นนะแบบเฮาบ่ได้ขี่จังนั้นนะแบบ เฮาผู้เดียวแล้วนะเออแบบว่ายางอันยางรถก็บ่ได้ขี่นะบ่มี มันเกาะตีนอยู่จากใต้พี่น้องเอ้ย ข้อยกุมจีกมองจน <laughs> จนมองขาด เบิ่งน่ะข้อยเฮ็ดอลีหลังจากนั้นมาเฮาก็มีบทเรียนแล้วเฮาก็ย้าน แม่นความผู้ใหญ่เขาเว้าอลี ว่าใส่มองนำรถนี่ระวังครับ ตีนมันพื้นแล้วเอาตีนเฮาเดดไปเด้เฮาใส่มองเฮาลอยไปเลยแล้วมันเกาะมันนี่เออควรระวังทุกคนเด้อ การใส่หมอกใส่มองกันนี่แหละ ย้านอย่างเดียวนั่นแหละแน่ทงป่า
อยู่เด้อ
ไปวันนี้ย่างทุกคน อืม ทาแน่ สาวอุ่นเอ้ยทาแน่ เจ้าคือแต่งตัวเซ็กซี่แท้มันบ่หึ
บ่มีเสื้อใส่
บ่มีเสื้อใส่เอออีหยังอันนี้ซะใบตองกล้วย <laughs> ฮะ
โอ้ เสื้อเขาให้
เสื้อเขาให้
เออ
เอองามเนาะเสื้ออันนี้เนาะ คือได้เจ้าใส่เป็นมึงดู เป็นจับเจื้อเป็น นี่ <laughs> ติดตลกอีกเด้เข้าหน้าก็ตัวหน้าตัวนี้เป็น หน้าหน้าเขาเนาะ ตัวงามเด้หน้าเขาก็ ตัวหน้า ไม่เท่าเป็นบ่อยากเป็นปะนะ บ่ขี้ร้ายได้ยินเพิ่นว่า แต่ว่าแดดออกเด้อมันทุกคนเด้อ วานเนี่ยฝนตก สิเช้าก็ตอนเที่ยงพู้น สิบสองโมงจังเช้า เอาตอกมัดเอาเนาะ เขาเนี่ยมันขาวๆวะ
ขาวขาว
อืมเต็บกำ ปีกายนี่กับปีนี้ตัวได้เป็น
ปีกายนี้
ปีกายนี่เป็นกว่า
แม่น
แสดงว่าปีนี้นี่
บ่เป็น
สิได้บ่หลายเนาะ ปีกายได้จากเป๋าจากสอง
ร้อย
ร้อยปีนี้ประมาณแปดสิบไป
คันสิเอา
ประมาณนั้นแหละ แดดก็ต้องออกชัดจ้าเลย เขาก็สุกทั่วหมดเลย เขาก็บ่เป็นบ่ได้พี่น้องเอ้ย มีแต่ใบหลายกว่า ขาวๆนั่น ถ้าสมมุติว่าเราใส่แต่ขาวแดงน่าจะเป็นหลายเนาะ ให้สะอุ่นจับกล้องให้ เต็มกำ แล้วก็มัด ด้วยตอก สบายนะ มันเหี่ยวก็ มันสิบ่แก้ออกเพราะตอกมันหิดแน่น เรียบร้อย เฮ็ดกินได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าว ตอนนั้น ขาเป็ดบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะ มันเป็นภาพรุนแรงทุกคนเอ้ย หาก็คั่วแล้วนะ ทั่วมันนี่สิเฮ็ดเลือดแป้งเป็ดก็บ่ได้ใหญ่ดอกเป็ดน้อย อันนี้ก็ล้างไตมัน อันนี้ก็พวกนี้ก็สิ ผักเห็ดต้มเนาะเฮ้ย
อืม
ใส่มันเอาเนาะ
เอา
เอาแต่ใส่อ่อนเนาะ ใส่แก่ทิ่ม
อืม
ได้เอาหมดบ่
แล้วแต่
เอาแต่ใส่อ่อนนั่นแหละ อ๋อถือว่ามื้อนี้ลมสวยๆพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้เนี่ยฝนตกตกนะ ตกแล้วก็เซาหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวใส่อันนี้ก่อนพี่น้องใส่ใส่มาแล้วแล้วก็ มีแต่สิเอาไปต้ม แล้วจึงซอยเอา ขี้คร้านจะคั่วเอานะทุกคนนะคั่วนะมัน มันบ่อยากสุกปานใดเราต้องต้มก่อนแล้วก็จั่งมาซอยแล้วก็จั่งเฮ็ดเลือดแป้งเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยไปนะ โอ้ ค้างเลย เขาตัดเข่าบ่จักดังเงินๆอยู่
จักบ่สิแม่น
แต่พี่เขาก็ตัดคือกันบ่
อือก็ตัดก็ต้องไม่ได้ตัด
ยิงตามเนาะ
อืม
ปีกมันเด้อเจ้าสิปีกบ่
บ่ต้อง ข้อยสิปิ้งแต่หัวมันกับก้นมันซื่อๆ
อ้าตัวควันไฟ
ครบมันแหละ
อืม อ่าซอยผักก่อนมัน นี่ โอ้ลมมันนี่ ได้ใจขนาดเย็น จนนั้นฝนตกแล้วจะหน่อยเช้านี้ก็ตกเลย เออ ผักบัวเนี่ยเอาไปใส่ต้มนี่เด้อตัวข่อยซอยนี่เด้อ ก่อนสิปรุงนะเจ้าเอามามาเอาน้ำข่อยนี่เอาไปใส่นี่ให้มันหอม
มีคน
ฮะ
มีคน คนอยู่
บ่ผักบัวนี่ นี่เดี๋ยวเหลือถ้วยแป้งนี่สิเฮ็ดสามถ้วย ใส่จานอันนี้ก็เป็นเลือด อันนี้สิเฮ็ด ลาบเป็ด เอาใส่ครบแหละยังแต่เกลือแป้งนัวซื่อหมักเผ็ดหมักเผ็ดดิบผักเอาลงเลยทุกคนเด้อ เอาเอาหัวไชไข่ใส่บัดนี้ อืม ใส่ตัวนี้นำ อืมเติมกัน เรียบร้อย หมักเผ็ดใส่มัน อ่าต่อผลกะ เริ่มตกมา อืม อ่ะ พอ อืม เดี๋ยวเกลือนัวใส่ปรุงใส่น้ำปลาพร้อมนี่ตัวน้ำซุปตัวนี้เทใส่กับเลือด ตีใส่กันเลยนะ อืม เบิ้งมันนะ นี่ เอาเฮ็ดตามเด้อพี่น้องเด้อพยายามเฮ็ดเด้อ เฮ็ดตามหัวได้เด้อ แป๊บเดียวก็ก้านมันบ่โดน
จานแหละจานไหนบ่จานตรง
นะ
เอาไปตี
เทเลยบัดนี้ จาน
จานได้ละแยกเลยมัด
โอ้ อึ๊บอ่าตัวเอาใส่ตัวนี้
คอยละ
ฮะเรียบร้อย มาพี่น้องมามีข้าวมา จุดแป้ง เอาขอโทษด้วย ไปที่บุกินดิบ ตุปิงอยากกินมาละ
นี่ดิ
อืม ได้ละ ผักขนาดกี่ข้าว ขี้มูกแตกขี้มูกแตนนะควันไฟก็ สุดยอด อ่ะ กินข้าวแล้วแล้วก็ลงเกี่ยวข้าว ไม่หรอ เกี่ยวข้าวแล้วเนาะ อ่ะกินข้าวกัน อืมลาบเป็ด
เหยียดเอวเหยียดหลัง เก็บสองมือ
สุดยอด
กองแซ่บ
โอ้ เข่าลายเลยเนาะ
มันปะเงินปะไป
เต็มเลยเขาเนี่ย
เรียกว่าอะไรกันจุ
เงินน้อยๆพี่น้อง โอ้
พระเนี่ยพระ
แมนมาเลยพอ เพราะว่าพลชีใส่ตัวนี้ให้มันเต็มเลยนะ เต็มถึงเลย อ่าตัวรับอันนี้กันได้หลายเติบเลย นั่นเราประมาณหกสิบนี่เขตนี้แต่เขาเพิ่นยังหลายเด้อพอ ยังบ่ทันครึ่ง ระดับเรืออีกอันนี้ ถึงนี่
รับนี้เด้อพี่น้องเอ้ย
จ้าแล้วบ่ดอยนะ ฮะ จ้าแล้วบ่ดอยนะ
อะไรเนี่ยจานเนี่ย
<laughs> จ้าแล้วบ่ จ้ายังกับดอย
ขึ้นป่า
กินป้าเออ
เช่นยังกับโดยเพื่อ ลอย
อ๋อตกคักอะไรดอกเนาะอยู่หน้านี่เนาะ
เมียเมีย
ถึงลุงพอเคนเพิ่น
เมียกะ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  มาโย มายะ
นอนได้จังมื้อละ
โย มายะ
สามมื้อนี้แหละ
สามมื้อ
อืม
เพราะเขาได้หลายเนาะออนซอนเนาะ
ว่าให้
อืม
ยังบ่ทันครึ่งได้นี่เนาะ
อืม
เจอสาสา
คันก็ว่าหมดนี่นี่เหลืออันนี้ฮะบ่มีบ่ใช้เถียงนี่
ไปไปไป
เด้เขาเพิ่น
จะ
สบาย
ไม่บัน ลูก
มาลินน้ำ
ไม่ก็เอาเอา
ลุงพอเคนเพิ่น ก่อนเราจะลงเกี่ยวข้าวทุกคนนะมากินสมก่อนเอามาค้ามมา
มันโย มันโย
ฮะ
มันโย
มีแต่สิกินสมเท่านี้แหละ
มันโยตีบอตีบอ
แต่ว่าคลิปนี้ก็
มันยามันโยมันแน่
เอาเอาแต่ซ้ำนี้
โยมันอา
ไปแล้วพอกันวิดีโอหน้าทุกคนเด้อ ตอนนี้ก็กินส้มแล้วแล้วก็มีแต่ลงเกี่ยวข้าวเฮาก็ เนาะเคนเนาะ บ่ได้เข้าโรงเรียน มื้ออื่นบ่ได้เมื่อเข้าบ่
มือก็เอาหมดละมื้ออื่นเนี่ย
ฮะ
เออเมื่อแล้วเนาะ
เมียงพระเมียงพระ
ฮะ
เมียเมียเมียง
ทำแล้วพี่น้องก็กินส้มแล้วก็สิดำนาอันบ่แม่นดำนาเกี่ยวข้าว
พระ เมียงแกะ
พอกันวิดีโอหน้า
เดี๋ยวนี้